เออสวยสวยสวย
ขอถ่ายหน่อย
สวย
อันนี้ถ่ายวีโอถ่ายวีโอ
ถ่ายวิดีโอไว้วิดีโอ
นี่อันนี้ชัดแจ๋วตัวนี้ สี่เค
เออคนน่ารักอ่ะ
นี่ทำไปเก็บ
เนื้อเนื้อน่ารักอ่ะสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะพี่
ไปเก็บไปเก็บเด็กมาจากไหนเนี่ยทำไมเยอะจัง
สวัสดีค่ะมาจากไหนคะ
สวัสดีค่ะ จากที่เวลาเลี้ยวค่ะ
สวิลาลิฟ
ค่ะ
โต
ทำไมเด็กเยอะจัง
เหรอครับน่ารักจังน่ารักจังน่ารักทุกคนเลย
คนนี้อยู่หมู่บ้านอื่นไม่รู้หมู่บ้าน
อ่ะหนูหนูอยู่หมู่บ้านอะไรลูก
ราชาลูก
หมู่หมู่บ้านราชาวิเลจ
ใช่
ใช่ไหมคะใช่ค่ะอ่ะแล้วหนูล่ะหนูล่ะหนูชื่อ
อยู่ อยู่สมัยอยู่หมู่บ้านซิมิลาลี
สมาซิมิลันใช่ไหมลูกโอ้น่ารักมากเก่งมากเลยเรียนชั้นไหนแล้ว
เออปสองค่ะ
ปสองเหรอจ๊ะแล้วหนูล่ะ
พี่พี่ช่วยเอง
อ๋อครับผมนานาชาติเหรออ่ะแล้วหนูล่ะ
ปหนึ่ง
ปหนึ่งแล้วอ่ะแล้วหนูคนนู้นล่ะ
แต่คนคนคนนี้ชาติไหนครับคนเนี้ย
อนุบาลสองค่ะ
ฮะคนนี้ชื่ออะไรคะ
<laughs>
อนุบาลสอง
อ่าอนุบาลสองเหรอครับโอ้นี่เด็กๆน่ารักมาเช็คอินกันครับ
เช็คอินแปลว่า
เช็คอินแปลว่าที่นี่ไง